คือ ผมขอเสริมตรง ที่น้าพูดถึงนะฮะประเด็นเรื่องของแหลมนะครับผม แหลมตรงเนี้ยอันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมว่าเขาแสดงอ่ะ มันไม่ดึงดูดเท่าไหร่ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะ คือไม่ดึงดูดเท่าไหร่นะไม่ดึงดูดเท่าไหร่นะครับผมการแสดงเขานะส่วนเฟยอ่ะ นะครับผม ถามว่าถ้าเกิดแหลมกับเฟยอ่ะผมมองว่าเฟยอ่ะผ่านกว่า แหลมเนี่ยตกไปหน่อยไม่ดึงดูดนะครับผมไม่ คนดูไม่ connect ไม่อินกับมันตัวของแหลมนะ ส่วนอา ซูโม่ตุ๋ยนะฮะซูโม่ตุ๋ยเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยโอ้โหอันนี้นะฮะ ถึงขั้น มีโอกาสได้รับรางวัลเลยนะฮะการแสดงเรื่องนี้ของเขานะฮะ ดีมากนะครับผมด้วยตัวของบท dialogue นะฮะเป็นธรรมชาติมากฮะ เราจะเห็นความต่างเลยนะครับผมบท dialogue การบทพูดของเขาเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาตินะฮะมันดูเหมือนกับว่าเราไปเห็นลุงนะครับผม เนี่ยเดินตามซอยนี่ฮะแล้วก็พูดเลย คือต้องใช้เขาเรียก นักแสดงที่มีฝีมือระดับสูงนะถึงจะทำแบบนั้นได้นะครับผมเนี่ยนักแสดงรุ่นใหม่อ่ะยากมากเลยฮะ นะครับผม พี่นุ้ยตรงนี้พี่นุ้ยว่ามีโอกาสได้รับรางวัลไหมพี่นุ้ยมองว่าไง
คิดว่ามีเพราะว่าพี่รู้สึกว่า
ซูโม่ตุ๋ยอะ มีฮะ
เล่นเหมือนเป็นธรรมชาติมากเลยอะเหมือนเป็นตัวคนคนนั้นจริงๆเลยอะคือเราดูแล้วเรารู้สึกว่าออร่า
จริงๆเลยอ่ะ
มีความออร่าออกมาจากบทตัวนี้ที่ เล่นออกมาแล้วก็ ลักษณะพี่มองว่าน่าจะมีการผสม improvise ของตัวเองเข้าไปค่อนข้างเยอะอะ แล้วขนาดว่ามันไม่ได้มีการปูคือต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีการปู
อืม
story มาเนาะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมารักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการแสดงของเขาอะขนาดไม่ได้มีการปูมามันทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออ
ใช่
มีความอบอุ่นอะไรบางอย่างที่มันไม่ต้องใช้คำพูดอะ อืม
ใช่ครับ รอดูนะครับ รอดูรางวัลสุพรรณหงส์นะฮะ ซูโม่ตุ๋ยเนี่ยอาจจะได้เข้าชิงนะครับผมรางวัล ดาราสมทบชายยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับผมเป็นดาราสมทบชายอาจเป็นไปได้เผลอๆนะฮะอาจจะถึงได้รับรางวัลเลยก็ได้เพราะว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆฮะ ยอดเยี่ยมเหมือนกับเรามาตรฐานนะฮะอาจจะเป็น ดาราฮอลลีวูดนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงบทบาทนะแล้วก็ด้นสด อย่างนั้นเลยนะฮะมันจะดูธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม แตกต่างถ้าพอเราไปดูในหนังเนี่ยมันจะแตกต่างกับดาราคนอื่นๆที่เล่นนะครับผมมันจะอีกแบบเลยว่าอันเนี้ย master อันนี้ของจริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะอีกแบบกับคนอื่นนะครับผม แม้ว่า